เอาอย่างมากนะแม่เนาะ อายุมันเนี่ยนะ
เมนูยำหน่อไม้
ใส่หมูด้วยนะ
สูตรและวิธีการทำลงในโพสต์ให้นะครับ ตามไปดูกันนะครับ
ตอนนี้ขออนุญาตรับประทานก่อนนะครับ
หิวมากเลยกับข้าวเหนียวร้อนๆ สูตรน้ำพริกยำหน่อไม้ เอาพริกขี้หนูกระเทียมไปคั่วแล้วมาตำ เสร็จเรียบร้อย เอาหน่อไม้ที่เรายักไว้นะครับ มา แล้วก็จะมีหมูสามชั้น เอาไปทอดให้เหลืองๆ แบบนี้ เอาหน่อไม้ที่ยักไว้มาตำกับน้ำพริกให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย พอหมูได้ที่แล้ว เอาลงไปผัด ปรุงเครื่องปรุงด้วยผงปรุงรส ผงนัว เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดให้แห้งๆ นะครับ ไฟแรงๆ หน่อย ผัดให้แห้งเลยนะครับ แบบนี้ พอผัดแห้งเสร็จปุ๊บ ใส่ใบอะไรเนี่ย ใบกอมก้อนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบขิงนะครับ ใส่ไปเลย เพิ่มความหอม ใบขิงนี่จะหอมมากนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่จาน รสชาตินี่สุดยอด ไม่ต้องกลัว ยำหน่อไม้ ลองไปทำดูนะครับ อันนี้แน่นอนที่สุดเลย ทำง่ายๆ ครับ แต่อร่อยสุดๆ ขอบอกได้เลยว่าสูตรนี้เยี่ยมครับ ลองทำดูนะครับ ทำง่ายๆ พี่หนวด Channel ช่องนี้มีแต่ของอร่อย